สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้สิพาพี่น้องมาแกงเห็ดไค ทั้งหลายเพิ่นว่าจี่ป่น อันนี้บ่าวท้าวก็สิจี่อยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ป่น จี่ไปกินกับแจ่ว หลายเติบเด้พี่น้อง เบิ่งพู้นน่ะ กระทองบักใหญ่เลย โอ้ย มีแต่ดอกงามๆ เอ้า มาพี่น้องมา ต้มน้ำไว้แล้วล่ะทางนี้ สิแกงครับ สาวสีจัดการให้ เอ้า ทักทายพี่ทักทายน้องก่อน
สวัสดีค่ะ
นี่ โดนๆ ได้มา <laughs> มา เอาเห็ดลงหม้อบัดนี้ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนำจักหน่อย พี่น้อง ต้มน้ำเดือดๆ ไว้แล้ว เดี๋ยวต้มเห็ดก่อนจักหน่อย ทางนี้แกงซดน้ำ เอ้ย เอาไปทางใดล่ะ
จัง หลายอยู่
หลายอยู่ <laughs> เบิ่งพี่น้อง หม้อใหญ่เลย น้ำเดือดๆ เอาลงไปพี่น้อง เดี๋ยวต้มจักหน่อยก่อน ต้มให้มันสุกจักหน่อย เดี๋ยวก็ปรุงครับพี่น้อง ตัวนี้เดี๋ยวก็มาจี่ เดี๋ยวจี่สามจาม สามจามบักใหญ่พู้นน่ะ เอ้า เครื่องปรุงพี่น้องบ่มีหยังหลายเด้ นี่ ผักอีตู่ ผักแมงลัก หอมแดง ต้นหอมนะครับ บักพริกตำใส่ มื้อนี้สิใส่บักขาม เพราะว่าใบติ้วแก่เบิดแล้วพี่น้อง ใส่ปลาแดก แล้วก็ใส่ชูรส ตำใส่กัน เบิ่งพี่น้อง ทางพี้ ผักอีตู่ปลูกไว้หลังบ้านพี่น้อง กำลังงามพู้น พอดีเลย เขียวงามขนาด เอ้า มาเบิ่งทางพี้ หม้อกำลังฟดพี่น้องเอ้ย เนี่ย หม้อกำลังฟด เดี๋ยวถ่าจักคราว ในระหว่างรอ ตำเครื่องถ่าเฮาตั๊ว ตำเครื่องถ่าพี่น้อง อึบ เอ้า นั่งลง นั่งลง เครื่องมีหยังแหน่วะติ นี่แหละ แนวสิตำ เอาแต่บักพริกแดงใส่ บักพริกอันนั้นเอาไปเฮ็ดพริกหลอ แนวสิตำก็สิมีหอมแดงครับพี่น้อง มีหอมแดงกับพริกแดงนี่แหละ หอมแดง หัวหอม ตำใส่กันพี่น้อง สาวสีจัดการให้มื้อนี้ เอาเบิ่งกับฝีมือน้องสาวกับสาวสี ผู้ใดสิเฮ็ดแซ่บพะนะ ไผสิเฮ็ดแซ่บวะติ ฮ้อนเอ้าพี่น้องเอ้ย เบิ่ง <laughs> สาวสี ฮ้อนเอ้า <laughs> ฮ้อนเอ้าแล้ว ตำพริกใส่สิหลายๆ มันจั่งได้ซดแซ่บๆ เอ้ย โอ้โห พริกใหญ่มันอันนั้น มีแต่กาบพี่น้อง พริกใหญ่ก็มีแต่กาบ มันนั่น โอ้ย กระเด็นเข้าตาข้อยเลย ฮะ
มีแต่กาบบ่มีหวาย
เออ มีแต่กาบบ่มีหวาย <laughs> มีแต่กาบบ่มีหวาย เอาลงอยู่บ่นี่ เอาลงแล้วบ่
อย่าฟ้าว พริกบ่ทัน
เอาชูรสใส่นำ มันจั่งแหลกไว มันจั่งหยาครกจักหน่อย เอาชูรสใส่นำ มันจั่งหยาครกเพิ่นว่า เออ เอา เบาๆ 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 <laughs> เบิ่งบังไว้อยู่ว่าติ
บ่บังแล้ว แซ่บไผแซ่บมันเนาะ
แซ่บไผแซ่บมัน เดี๋ยวเอาตัวนี้ลงไปนำก่อนนะ พริกหน่วยนี่ พริกหน่วยลงไปในหม้อนำ ไปเลย มือก็สั่นๆ จั่งใด๋พี่น้อง หิวข้าวบ่ ถือไว้จั่งซี้ ใส่ลงไป พริกหน่วยทางนี้ คนก่อนจักหน่อย หม้อก็กำลังเดือด กำลังฟดพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย น้ำลาว เอามาเบิ่งพี่น้องบัดนี้ ต้มคาดว่าสุกแล้วล่ะ น้ำเดือด น้ำฟดไปหลายรอบแล้ว <laughs> เอามาปรุงบัดนี้พี่น้อง ปรุง ปรุง เครื่องปรุงที่ตำไว้นะพี่น้อง เอาลงไปเลย ตำหอมแดงใส่กับพริก ใส่ลงไปพี่น้อง มื้อนี้บ่มีใบติ้วใส่เด้ ใส่ใบขามก็แก่ ใบติ้วก็แก่ ก็เลยว่าสิใส่บักขามพี่น้อง ใส่บักขามเปียก ใส่ขามเปียกนำจักหน่อยพี้ จักหน่อยมันก็ฟดอีกจักหน่อยครับพี่น้อง โอ้ย มาแดงเป็นตาเผ็ดแท้บัดนี้ ใส่บักขามเปียกลงไปจักหน่อย ให้มันเพิ่มความเปรี้ยวลงไป ถ้าเฮาบ่มีใบติ้ว หรือว่าใบโมง หรือว่าส้มใบขามจั่งซี้ เฮาก็ใส่ไปได้ เห็ดไคก็สามารถแกงได้พี่น้อง แกงได้ จี่ป่นได้ ใส่ชูรสลงไปนำจักหน่อย จักหน่อย อย่าใส่หลายเด้ เพราะว่าตำใส่นั่นแล้วเด้ แล้วก็ใส่ปลาแดกพี่น้อง
บ่แม่นลืมแล้ว บ่ลืมบ่ซั่น
บ่ลืมแล้วเนาะ ย่านอยู่เด้ ใส่ปลาแดกลงไป ขุ่นๆ เลย เบ้ย พอละ พอละ โอ้ย คน
ใกล้สิปลงจั่งใส่
ชึบ ชึบ ชึบ
ผักอีตู่
ผักอีตู่นี่บัดใกล้สิปลงพี่น้อง ใส่
ใกล้สิปลง
ใกล้สิปลงจั่งใส่
ใกล้สิปลงหม้อ
ใกล้สิปลงหม้อ มันเป็นจั่งใด๋ มันคือจั่งแนมบ่เห็น เอ้า ถ่าจักคราวพี่น้อง ให้มันฟดอีกจักหน่อย ปะไว้ ซิมเบิ่งดูแหละ ฟดบกๆ โอ้ย เบิ่งพี่น้องนะ เอ้า พู้นน่ะ ฟดบกๆ เลย
เดี๋ยวเด้อ เอาผักอีตู่ใส่ก่อน
ผักอีตู่ใส่ ผักอีตู่ใส่ก่อนพี่น้อง นี่ เอาผักอีตู่ใส่ก่อน บัดนั้นจั่งปลง โอ้ย พู้นน่ะพี่น้อง เอ้ย ใส่ผักอีตู่ลงไปแล้วแฮ่ง เอาซิมเบิ่งดู ซิมเบิ่งจักหน่อย แน่ ซิมน้ำซิมดอกแล้วบัดนี้ มันฮ้อนเด้ เอาซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง เชฟต้องซิมเองเด้ เชฟซิมเอง เอา ถ้าว่าสิซดฮ้อนๆ เป่าเฮ็ดหยังล่ะ
ก็บ่ได้ว่าเจ้าตัวว่า
บ่ ซดฮ้อนๆ เนาะ เฮ็ดจั่งใด๋หั่น เป็นจั่งใด๋
แซ่บ
แซ่บแนวใด๋ แซ่บแบบฮ้อนๆ นี่บ่
แซ่บแบบฮ้อนๆ แซ่บแบบลวกปาก
ลวกปาก เอาโมง ยำปุ๊บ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  เป็นได๋ หวานบ่ แซ่บ เห็ดไคก็หวานเด้พี่น้อง แซ่บ ซ่าฟังกลิ่นเพราะว่า ซ่าอันได้กลิ่นมานี่ เอ้า ปง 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 ปงลง เดี๋ยวเอานี่มาย่าง เดี๋ยวเอาตัวย่างมาย่างก่อนพี่น้อง ย่างจักหน่อย ฟึบ เอาใส่อันนี้ไว้แล้ว นี่ อีกอย่างเอาไปตำป่นก็แซ่บเด้พี่น้อง รุ่นพอดี เอ้า มาจับเฮ็ดหยังล่ะบ่าวเฒ่า โอ้ยเนาะ
แต่ว่ามันยุบก่อน
จักหน่อยมันยุบก็พอล่ะพี่น้อง ยุบส่ำหนึ่งพอดีหวาน เอ้า ไป ปาไว้นี่ล่ะพี่น้อง จักคราวไปเตรียมพาถาด เตรียมพาข้าวใส่เฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยัง เตรียมลวกผักกันจองใส่จักหน่อย ปะ คือสิคักเนาะ ได้ผักกันจองมีบ่ล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน ไป จักหน่อยไปแซ่บๆ นำกันกับบ่าวท้าวพี่น้อง เอา มา มาพี่น้องมา เรียบร้อยแล้ว จัดใส่ถาดเบิ่งพี่น้อง เห็นอร่อยแล้วว่ามันลูกชิ้น บ่แม่นลูกชิ้นเด้พี่น้อง <laughs> แกงเห็ดไค มาพี่น้องมา ตัวจี่มันก็เหี่ยวเบิดแหละ
ถอดออกจากไม้
นี่ ตัวจี่ ถอดออกจากไม้ แจ่วพี่น้อง แจ่วมาแกล้มนำ เบิ่งพุ้น โอ้ย แจ่วก็ได้ เอา มาพี่น้องมา ได้ดอกกระเจียวมานำพี่น้อง ดอกกระเจียวแบบบ่ได้ลวกนะครับ แล้วก็ผักกันจองนำ อยู่ข้างบ้านนี่ล่ะพี่น้อง มันหามุมยาก มันแดดหลาย มา นี่ ติบข้าววางไว้ทั้งคนละติบ ปั้นมา ปั้นมาใส่โลดพี่น้อง เอา มา บ่เว้าหลายอย่าห่าง ใส่ อุ๊ย
ถ้วยแตกเด้อ
โอ้ย ลูเบะโลด อุ้ย ฮ้อนๆ อยู่
อย่าเป่าเด้
เป่า
เจ้าบอกว่าเจ้าอยากซดฮ้อนๆ เนาะ
แบบย่างหอม
ยำกุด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 นะ
แม่เฒ่าว่าเอาไปตำป่น แม่น ตำป่นก็หอมแซ่บพี่น้อง
ตำป่นเฮาต้องจี่ก่อนนะ เอาไปจี่ ไปย่าง เอาไปย่างให้มันสุกก่อน
ขอลืมเป่า
ซดฮ้อนๆ ไว้เนาะ
ลวกลิ้นล่ะ มันก็สิเริ่มเย็นไปเรื่อยแล้วพี่น้อง โอ้ แจ่ว
หอมผักอีตู่
ลมเย็นดีครับ น้ำมาใกล้ๆ กันเฮา
กำลังครึ้มเด้ฝน ฝนจักสิมาบ่มา
ฝนกำลังสิมาเนาะ
บางคนเพิ่นก็บ่มักเด้เห็ดไค เพิ่นว่ามันหืน
มันบ่หืนนะ
ผู้เพิ่นบ่มัก
พี่น้องก็สิว่าบ่าวท้าวกินเร็วกว่าสาวสี
เจ้าคือบ่ยอถ้วยซด เอาบ่วงตัก
มันจั่งคักเนาะ
<laughs> บ่วงตักซดโลดแล้ว มักแจ่วเนาะ
เริ่มเย็นแน่ล่ะ
บ่อยากเป่า พอดีอุ่นๆ
พี่น้องสิว่า สาวสีเอามานำหยังว่าติ
<laughs>
เพิ่นก็อยากกินคือกันล่ะพี่น้อง สไตล์การกินของไผของมันบ่คือกันเด้ แซ่บคัก <coughs> ทั้งพื้นฮ้อนเด้
เอาบ่
เนาะ
ซดเทื่อละสี่ห้าดอก
ไปหาแต่กี้ไปหานำป่ง ดินป่ง
หานำป่งนำโพน
หานำโพน ยามแลงเพิ่นหาตัดหญ้าตัดยูง
ตัดหญ้าให้งัว ซดข้างซ้ายบ่ถนัดเลย คันซดข้างขวามันผัดตำกัน
บ่ตำดอก หวานคือกัน ว่าแม่นแกงเห็ดอันนั้น แกงเห็ดกอ พี่น้องเคยกินเห็ดกอบ่พี่น้อง
เห็ดกอเห็ดดินบ่ ยามเพิ่นออก เพิ่นออกเป็นหมู่
ยามมันออก เพิ่นออกเป็นหมู่
<laughs> บ่ได้ออกเป็นตำบล <laughs> ออกเป็นหมู่
สมมุติว่าเฮาแกงแล้ว เฮาเอาไปตำ ตำป่นมันสิเป็นหยังบ่
ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่ามันบ่แห้งนี่แหละ มันตำมันก็สิแล่นหน้าแล่นหลัง
ให้เบียดแน่
เบียดหยัง
หยับมาแน่ติ
มันฮ้อน
หยับมาแน่ติ มันสิหลุดเด้ พี่น้องบ่เห็น เจ้าแซ่บบ่
แซ่บแล้วเนาะ แกงเองแซ่บเอง คันบ่แซ่บก็บ่กินแล้ว เทถิ่มเข้าป่าพู้นแล้ว
ช่วงนี้สิมีอันเห็ดละโงกนำ มีเนาะ บ้านเนาะ
มี เห็ดละโงกขาว เห็ดละโงกเหลืองกะกำลัง
มีประปราย บัดยามมาแกงผัดขาวคือเก่าเด้ เห็ดละโงกเหลืองก็ได้
แต่กี้ข้อยเอิ้นเห็ดละย่องเด้ เห็ดละโงกเหลือง
นั่นแหละ เห็ดละย่องก็คือเห็ดเป็นเบื่อครับ เนาะ
ตำบักพริก
ยำเร่งเลยโลด
ข้อยสิเคลียร์ไปให้เจ้าพุ้นละ <laughs> ยำเร่งเลย
ผักเอามากินกับแกง มันบ่ค่อยปานใดพี่น้อง คือแหยะแท้
หวานจังเลย
มันอยู่ในดอกมัน เดี๋ยวปิดกล้องแล้วเจอกันนะ ฝูงบินต่ำ
<laughs> ปงก็ยังว่าปง อีกจักก่อน
หม่องคือฮ้อนวะ
คำสุดท้าย เออ มันกองกันเนาะ
อีหยังคำสุดท้าย
อิ่มเนาะ
อิ่มไวแท้
ยังอยู่
แต่กี้เห็ดละโงก เห็ดละโงกเห็ดเผาะหลายหลายพี่น้อง คุมื้อนี้บ่มี
คนหลายกว่า
คนหลายกว่า
ป่าก็บ่ค่อยมีให้หา
ป่าเพิ่นก็เฮ็ดไฮ่มันเบิดแหละ
เป็นป่ามันป่ายางเบิดละ
ซดซ่อยกัน ผู้ละเล็กละน้อย
ซดแล้ว
แน่ คันว่าซดเลยนี่บ่าวเฒ่าจัดโลดเด้นี่
กินเล่นก็แซ่บเด้พี่น้อง มันหอม หอมหมดเลย อันนี้มาเรื่องกินที่เหลือจ้ะ
คือแล่นครับถ้วยเนี่ย
เจ้าก็บ่ยอถ้วย เอาทั้งอันมุมมันเทใส่ปาก
ถ้วยแจ่วบ่
ให้มันไหลๆๆ ลงในปาก
แล่นเลาะมันเห็ดละโงกเว้ย
แซ่บคัก
หวาน แซ่บอีหลี เอาเหรอ แซ่บ
แซ่บ
กระเดียกกระดอก
แซ่บย้อนข้อยแกง
แม่น หยับมา หยับมา หยับมาใกล้ๆ แหน่
หยับไปไส
มันสิหลุดเลยเนี่ย
เบียดกันจนฮ้อนนะ โอ้ย กินจั่งใด๋กว่าน้ำนี่ มันหายลงสาง
มันหายลงสางห่าง เอ้า อยู่สวนข้างบ้านนี่นะพี่น้อง กกอิหยังเกาะ ไทร กกไทรเกาหลีบ่ กกไทรเกาหลีเนี่ยอยู่ทางหลังนี่นะครับ แน่ๆๆๆ พอได้แนมเห็นเขียวๆ แหน่จักหน่อยนะครับ เอาแกงเห็ดไคนะครับ บ่แม่นแกงเห็ดปวก บ่แม่นแกงเห็ดละโงกครับ มื้อนี้แกงเห็ดไค จักเห็ดผู้ใดเห็ดไค บ่าวท้าวไปหาอยู่ไสวะติ บ่าวท้าวไปหาอยู่ตลาดลานดอกจาน อำเภอเขมราฐพี่น้อง
อยู่ลานหินดาน
ลานหินดาน โอ้ย เบิ่งอีหยังไปเกาะออกอยู่หั่น กองเอเล่ กองจุนพูนอยู่ มีแต่ดอกตุ่มๆ งามๆ พี่น้อง เลือกเอาโลดแล้ว
ปิดแหน่ติ ติบข้าว
เออ เอา ปิดแหน่ ปิดแหน่ เขาสิลักเอาเมียนี่เว้ย เอา ปิดไว้พี่น้อง <laughs> เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ บ่ว่าสิอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะ ขอให้มีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามรับชมบ่าวท้าวแล้วนะครับ ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญนะครับ ราบรื่นในชีวิต บ่ว่าสิเป็นชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับ หรือว่าทางด้านการงานก็ดีนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับ บ่มีหยังมาฝากมาต้อนนอกจากหาแนวอยู่แนวกิน อาจจะเป็นอาหารบ้านๆ แหน่ อาหารทะเลแหน่ จุเนื้อแหน่ ไปหั้นมานี่ ไปเห็นแนวเป็นตาแซ่บก็มาฝากพี่ต้อนน้อง เดี๋ยวอ่อมกบบ่าวท้าวสิจัดให้ชมเด้อพี่น้องเด้อ รออีกจักหน่อย เพิ่นทวงอ่อมกบบ่าวท้าวอยู่ คอมเมนต์มา <laughs> เดี๋ยวจัดให้ชมครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับ
หาผักขาดมาใส่
หาผักขาดมาใส่ กะมื้อนี้กะแดดนะครับ นี่ทางข้างกะแดด เอา สำหรับมื้อนี้นะครับ ฝากพี่ต้อนน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ